ล้อเลียนคุณมาลีโสเจียตานะครับโฆษกคนดังของกัมพูชานะที่คนไทยเราเนี่ยแหมเห็นหน้าเห็นตาทีไรเนี่ยนะอยากจะเอาอะไรเฟี้ยงทีวีถ้าไม่เสียดายสตางค์นะครับที่ต้องไปซื้อทีวีใหม่นะครับไปดูน้องนักเรียนคนหนึ่งครับอันนี้เอามาจากเพจเตี้ยเขยอีสานบ้านนานะครับเขาเลียนเสียงมาลีโสเจียตานี่แหมถ้าว่าฟังแต่เสียงนี่อาจจะคิดว่าตัวจริงมาแถลงเองเลยนะครับไปติดตามกันครับ
จากการที่ฝ่ายไทยนะคะพาทูตแล้วก็องค์กรนานาชาติหลายชาติเลยนะคะ ลงไปที่ภูมะเขือแล้วก็ผาหมออีแดงจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้นะคะ เพื่อที่จะไปพา
โครงการแรกก็คือโครงการสร้างขวัญและกำลังใจ
ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่า ทางกองทัพเขมรก็ส่งคนป่วยไปรักษาที่เสียมก็ไม่ยอมให้ไป พวกเสียมไม่มีน้ำใจ ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่า ทางกองทัพเขมรก็ส่งคนป่วยไปรักษาที่เสียมก็ไม่ยอมให้ไป พวกเสียมไม่มีน้ำใจ
เป็นไงบ้างครับนะเก่งมากเลยนะพวกเสียมไม่มีน้ำใจเลยพูดเหมือนมาลีเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นน้องนักเรียนเองนะฮะโอ้เก่งคือนี่แสดงว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆเราก็สนใจข่าวสารนะครับโดยเฉพาะเรื่องของข่าวสารปัญหาไทยกัมพูชาที่เรามีความขัดแย้งมีการสู้รบกันเนี่ยนะเด็กๆบ้านเราก็ติดตามข่าวถ้าไม่ติดตามข่าวเนี่ยก็คงจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับที่คนไทยเราตื่นตัวแล้วก็กระแสความรักชาติเนี่ยมันมี เพิ่มเติมสูงขึ้นมาก